เมืองท่องเที่ยวทันสมัย หลากหลายอารยธรรม ชื่นช่ำเสียงดนตรี ประเพณีวันไหล มากมายการกีฬา พัทยา The City of Variety พัทยา เมืองท่องเที่ยวในฝัน เมืองสวรรค์ของไทยที่ได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักไปแล้วทั่วโลก หลากหลายเรื่องราวที่น่าจดจำบนพื้นที่ 208.1 ตารางกิโลเมตร ที่มีพื้นดินเพียง 53.44 ตารางกิโลเมตร ที่เหลือเป็นพื้นน้ำกับเกาะล้านอีก 4.07 ตารางกิโลเมตร และทั้งหมดนี้ได้กลายเป็นความมหัศจรรย์ เสน่ห์อันน่าหลงใหล ในฐานะเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมติดอันดับโลกมาอย่างยาวนาน ภารกิจหลักของเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งที่ต้องรองรับประชากรกว่า 600,000 คน รวมถึงนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่เดินทางมาที่นี่กว่า 7 ล้านคนต่อปี สร้างรายได้กว่า 60,000 ล้านบาท ทำให้ระเบียบในการดูแลจัดการเมืองพัทยาจำเป็นต้องเพียบพร้อม รองรับการพัฒนาและการเจริญเติบโตในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็น ด้านการท่องเที่ยว พัทยาอยู่ในสถานะเป็นเมืองท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี สนองนโยบายปีการท่องเที่ยวของภาครัฐ รองรับปริมาณนักท่องเที่ยวได้แบบไม่จำกัดฤดูกาล ด้วยแนวคิดที่จะพัฒนาศักยภาพของธรรมชาติ ชายหาดให้กับทะเลพัทยา รวมถึงการเพิ่มสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ เพื่อสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวให้หลากหลายขึ้น เพราะพัทยาเปรียบได้กับศูนย์รวมแหล่งท่องเที่ยว ที่สามารถตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ของนักท่องเที่ยวได้อย่างกว้างขวาง ทั้งกลางวันและกลางคืน ทั้งความซีวิไลซ์ของใจกลางเมือง ไปจนถึงวิถีชีวิตย้อนสมัยในแบบดั้งเดิม มีความเจริญไฮเทคให้ตื่นเต้น พร้อมกับคงวัฒนธรรมประเพณีที่งดงาม ไว้รองรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกตลอดทุกเทศกาล ซึ่งล้วนได้สร้างมนต์เสน่ห์ที่น่าหลงใหลอย่างน่าประทับใจ ทั้งยังสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยบรรยากาศความสนุกสนานคึกคักจากเทศกาลงานประเพณี มหกรรม และกิจกรรมบันเทิงระดับโลกได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น พัทยา International Music Festival เทศกาลวันไหล เคาท์ดาวน์ เทศกาลตรุษจีน เทศกาลกินเจ เทศกาลลอยกระทง รวมถึงกิจกรรมด้านกีฬาต่างๆ เช่น พัทยามาราธอน เจ็ตสกี วินด์เซิร์ฟ กอล์ฟ เทนนิส การแข่งรถ จักรยาน